มาครับผมคนดูและนี่จะเป็นกิจแมวครั้งสุดท้ายใน ไอ ดี ผม พอดีผมกดช่องท้ายแล้วมันได้ของเด่นไงก็เลยแบบว่าเอาซะหน่อยลดตั้ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะรอบที่แล้วผมจำได้เราซื้อห้าร้อยกว่า รอบนี้ก็มาในราคาย่อมเยาก็ขอเอาซะหน่อยสักใบหนึ่ง เตรียมกลมเลยคืองบ หนึ่งพัน เนี่ยเราจะหมดไปเท่าไหร่ถึงจะได้ร้อยเก้าสิบกว่าอัน แล้วกับใบนี้ตกประมาณสองร้อยกว่าบาทแล้วแต่ดวงด้วยถ้าใครเปิดได้แบบดอกเดียวโป้งเดียวห้าสิบก็อาจจะได้เลย แต่ไม่ใช่กู ก็แค่นั้น โอ้โหขาดอีกห้า โอ้โหพอดีเลย ซื้อ <laughs> ทำไมมันพอดีอะไรเหมาะเจาะอะไรขนาดนั้นวะ ต้องลั่นแล้วนะกูต้องคุ้มแล้วอ่ะกิจนี้มันไม่พูไฟสักใบเลยไอดีตัวเองอ่ะ แล้วใบนี้ต้องลั่นผมบอกเลยว่าผมขอเลขหนึ่งเมาส์หายแล้วกัน มันคือครั้งสุดท้ายสำหรับกิจกรรมนี้แล้วจริงๆต้องลั่นให้เราได้แล้วนะ โอ้โห กูเลิกเติมจริงๆนะเว้ยไอ้สัส เข้าล็อกโอ้โหดูดิตีบวกก็ไม่ติดเปิดการ์ดก็เป็นอย่างเงี้ย ปวดหัวปวดฮีทนะเป็นบวกแปดกูก็ยังไม่รู้เลยมันคือใครมาจากไหน บวกแปดตัวแค่สองแสนน่ะระบบแม่งยังไม่ให้เหรียญก็เป๊ะเออทุกอย่างแม่งลงล็อกแบบล็อกเจ๊งอ่ะเดี๋ยวเราจะเปิด Lucky Wheel กันต่อนะเผื่อจะมีอะไรดีๆบ้างเห็นคนดูเขาเปิด Lucky Wheel ได้พูไฟกันด้วยนะ แต่แม่งแบบเซ็งจริงนะเว้ยคนดูเปิดกิจกรรมแบบไม่พูไม่อะไรเลย มันแบบ แย่ว่ะ หรือดวงกูมันไม่ดีจริงๆวะเกมมันอาจจะไม่ได้ล็อกก็ได้ มีการอะไรให้ลุ้นไหมเนี่ยโอ้ ดี เอส วี พี ตั้งสองวันใช้ไงหมดเนี่ย เพื่อจะมีทรงบ้างนะเปิดของฟรีไปหน่อย มาเคลียร์การ์ดเศษๆไปการลุ้นบวกห้ามันก็ให้มาเยอะนี่หว่าจิ้มไม่หมดเหลือสองใบ นี่ มีโดซีซีที่จะแพงอยู่มั้งโดซีซีซีดานซีซีอะไรอย่างงี้ โอเคโอ้โหถ้าเป็นการลุ้นบวกแปดนี่เรารวยสะบัดเลยนะอาซา แต่ต้องออกบวกแปดด้วยนะ ไม่ใช่เป็นการบวกแปดแล้วออกบวกหกอะไรอย่างเงี้ยก็ฮาไป เอาค้างเลย โอเคมาครับพร้อมรับโซโบสไลด์ละก็ดูดีอยู่นะให้การลุ้นมาทั้งทีมันก็จะมีพูไหมเนี่ยอันเมื่อกี้เติมไปเท่าไหร่นะประมาณสองร้อยกว่าบาทสองร้อยห้าสิบอะประมาณนั้นได้การลุ้นแปดอันนี้มาดูการ์ดฟรีดีกว่าพูไฟไหม สภาพเดียวกันอ่ะคนดู ว่าเราควรเปลี่ยน ไอ ดี เล่นเว้ยมันอาจจะ rate ดีกว่านี้ว่า ไอ ดี เราแม่งเฮงซวยว่ะ เงินเอ็มไปเท่าไหร่วะเนี่ย หกหมื่นก็ไม่เยอะอะไรโอ้นี่ดวงกูมันแย่จริงๆเหรอวะหรือว่ากูโดนล็อก rate เป็น ไอ ดี ที่ถูกจับตามองจากทาง จี เอ็ม อยู่หรือเปล่า อุ้ย ซี พี ได้เยอะมากได้ตั้งแปดหมื่นกว่าอันนี้แค่จากไหนบ้างก็ไม่รู้นั่นแหละไม่รู้เหมือนกันจากไหนบ้างเดี๋ยวผมหาตัวริเวอร์มาขึ้นเก้าเล่นดีกว่ามา test ดวง test rate หน่อยดิเฮ้ยดีกว่าผมอีกได้ร้อยสิบหก ยี่สิบ เค แต่ใบเติมผมไม่ได้อะไรเลยนะจัดไปโอลิกี้สองตัว ตีติดเก้าก็ได้ที่อยู่นะโอลิกี้เอาออกเล็กมาตีหน่อยไป ออกเล็กแชมเบอร์ลิน มา กูตีแม่งหมดละกูแค้นมีคาวานโยเอามา กูแค้นกูแค้น พอแล้วมั้งเดี๋ยวจะไม่มีตังค์ซื้ออะไรพอก่อนพอก่อน ซื้อแล้วตีทีละตัวแล้วกันเริ่มจากออกเล็กไปก่อนเลยออกเล็กใช้อะไรที่มีได้อยู่นะโอเคออกเล็กเต็มหลอดไปยัดไป มีให้ยัดก็ยัด ถ้าติดก็เฟี้ยวอยู่นะออกเล็กมันไม่มีให้เปิดแล้วปะ ว่าไม่น่ามีใครเก็บการที่เบ็ดยูไว้แล้ว ตีสักสองทีน่าจะได้ที่อยู่ ทีเดียวก็มาแล้วว่าออกเล็กทำไมกูไม่ไปตีบวกเก้าก่อนวะ ตัวแรกก็มาเลยนี่คือกูดวงดีเหรอ โอลิกี้เนี่ยอยากได้อยู่ขอได้หรือเปล่า ขอโอลิกี้จะได้ไหม เท่อยู่นะโอลิกี้ถ้าตีติดอะ ไม่มาไม่มา ทำไมตอนตีกาเวนเบิร์ดมันไม่ติดง่ายเหมือนตอนตีออกเหล็กวะออกเหล็กมันต้องตีบวกเก้าเลยเว้ยคนดูถ้าอยากได้พลังแบบดีๆอ่ะนี้พลังมันยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็ได้มาก็โอเคอยู่ดีกว่าไม่ได้ตีติดเดี๋ยวเอามาเล่นหน้าแทนนูนเยสเลย ป่ะ ไม่ติดว่ะเหลือแค่คาวันโยคาวันโยนี่ก็ได้อยู่นะคาวันโยไวนาดุมก็ร้อยสิบแปดทั้งคู่เอ้ยร้อยสิบห้าทั้งคู่เลยพลังมันไม่เยอะมากคนดูมันตีได้อยู่แต่ก็เปลืองตังค์อยู่มันเนี่ยไม่เป็นไรคลิปมันสั้นต้องเอาซะหน่อยออกเหล็กไม่น่ายัดกันแตกน่าจะเก็บกันแตกไว้ยัดตอนมันขึ้นบวกเก้าผมสอยอะไรมาก่อนสิบตัว หวดไปก่อนเลยไวนาดุมวิถ้าติดได้ใช้งานนะไวนาดุม เอาหน่อยไป ไม่ติดว่ะคาวันโยตัวท้ายแล้วครับ มาหน่อยป่ะ อวันโยบวกเก้าได้ใช้เหมือนกัน ไม่มาว่ะ เฮ้ยแต่ผมว่าถ้าแตกต่อเนื่องขนาดนี้ผมว่าออกเหล็กเราตีบวกเก้าได้ละตีติดได้ใช้อ่ะบวกแปดไม่ค่อยอยากใช้เท่าไหร่ขอบวกเก้าแล้วกันนะผมไม่ยัดกันแตกด้วยขี้เกียจละเพราะไม่มีละกันแตกหมด หรือว่าซื้อได้ไหมวะ มีแพ็คให้ซื้อไหมมันใช้มันตัวแค่แสนไม่ถึงแสนห้าด้วย ถ้า Star Point เรามี เหมือนจะมีแพ็คอยู่ที่ผมยังไม่ได้เปิดเอากันแตกมาก็โอเคอยู่นี่ อันนี้ชนะติด rank top ห้าสิบมั้ง ติด rank top ห้าสิบหรือ top ร้อยอ่ะสักอย่างหนึ่งได้มันแน่นอยู่คนดูแต่ไม่รู้พอซื้อเปล่าห้าหมื่นน่าจะพอนะ พอพอยัดกันแตกได้สามแสน อันนี้แสนห้าสองหมื่นห้ามันตัวเกินแสนห้าป่ะ โอ้โหตัวแม่งแสนแปดเกินมานิดเดียวเองเสียดายว่ะถ้าราคาร่วงน้อยกว่านี้จะได้ตีสองทีเลยอ่ะไม่เป็นไรตีทีเดียวก็ได้ดีกว่าไม่ได้ตีอย่างน้อยก็มีกันแตกใส่ก็โอเคแล้วคนดู ซื้อก่อน มาหลุยส์ซัวเรสให้กูที นะหลุยส์ซัวเรส จี อาร์ ยู ให้กูทีไป จี อาร์ ยู มาแล้วนะเหลือแค่หลุยส์ซัวเรสโอ้พอดีเลยเป็นอะไรกูต้องดีใจใช่ไหม มาตัวสุดท้ายของคลิปนี้แล้วคุณดูตัวนี้แตกนูนเยสต่อไม่เอานูนเยสตีทำไมบวกแปดได้ที่แล้ว ออกเหล็กเนี่ยถ้าติดบวกเก้านี่โอเคอยู่ที่ผ่านมาถือว่าตีล่อ ขอเข้มเข้มคมคมออกเหล็กแคมเบอร์ลิน ไม่ซ้ำไม่ซ้ำเก็บกันแตกก่อนเดี๋ยวมาซ้ำมันอื่นแล้วกันประมาณนี้แหละคลิปนี้คนดูแม่งได้ M แค่นิดเดียวเองเสีย M ไปตั้งเยอะ ล่อเอาคืนซะหนักเลยเฮ้ยของแม่งก็ไม่ได้คุ้มเลยที่เปิดได้เนี่ยแต่ไม่เป็นไรได้ตัวริเวอร์มาเก็บไว้ในคอลเลกชันก็โอเคเฮ้ยตีขึ้นบวกเก้านี่ใช้งานเป็นตัวหลักได้อยู่นะแทนกาเวนเบิร์ดอะแต่แค่มันไม่ติดฟีเจอร์ปัจจุบันก็ไม่เฟี้ยวละแต่มันก็มายืนก่อนได้นะเนี่ยบวกเก้าพลังดูดีอยู่ค่อยว่ากันตอนนี้เล่นบวกแปดไปก่อนประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตาม